คอมเมนต์ถามมาเข้ามาครับว่ามีอะไรกับ ISSAPEN ครับเล่าได้ไหมครับ
แบบไม่ได้พี่ก็ไม่รู้อ่ะพี่ไม่ได้สนใจอ่ะผมไม่ได้รู้จักกับเขาด้วย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ปะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้าถามแบบมีปัญหาอะไรคือตัวผมอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเว้ยแต่เขาอะอาจจะมีปัญหากับผม
beef แบบออนไลน์หรือ beef แบบเวทีอันไหน impact กว่ากัน
ถ้าถามเราที่พี่ชอบใช่ปะ
อืม
ถ้าพี่ชอบพี่ชอบออนไลน์เว้ยมันแซมกันมากกว่า มันคือแซมอ่ะ มันแซมแล้วเราถ้าเราเป็นคนดูอะเราฮาใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ถ้าหน้าเวทีอ่ะมันจะเห็นเลยว่าใครเอาไม่เอาใครยังไง
อืม
มันจะวุ่นวายกว่าแต่ถ้าในออนไลน์อ่ะมันจะเป็น feel แบบ story เลยเว้ยมันมีให้อะไรให้ดูอ่ะให้เข้าใจอ่ะ
อืมเคยเจอ beef ที่แบบว่าคิดว่าล้ำเส้นจนไม่แฟร์ปะ
ก็ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละที่มันด่าพี่เลย
แล้วมันด่าว่าอะไร
คือแบบไม่ได้รู้อะไรกับผมเลยอ่ะ อย่างแบบ เรื่องสลัมกี่โมงเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องพูดอ่ะคือแบบ มันไม่รู้จักพี่อ่ะเองเข้าใจใช่ปะ
อืมอืมอืมเข้าใจ
ไม่ได้หมายความว่าไม่รู้จักแล้วด่าไม่ได้ไม่รู้จักก็ด่าได้แต่หมายถึงว่าสิ่งที่คุณด่าคุณมั่นใจหรือยังว่ามันคือความจริงเพราะคุณไม่ได้รู้จักผม
อืม อืม
ถูกปะ
ถ้าวันหนึ่งเนี่ยต้องทำ diss track กลับเนี่ยจะจัดแบบไหนปะ
ถ้าวันหนึ่งต้องทำ diss track กลับ
ไม่ได้หมายถึงใครนะครับไม่รู้นะครับไม่ได้หมายถึงใครไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
ถ้าต้อง ทำเพลง diss กลับ
อืม
ก็อาจจะสุดอยู่แล้วอ่ะขนาดเราทำเพลงของเรา เราทำเพลงชีวิตเราอะไรเงี้ยมันยังเราก็ยังทำดีเลยถ้าเกิดเราไปทำ diss มันก็คงสุดอยู่แล้วอ่ะ
อืม